ประเทศจีนมีฆาตกรรมครั้งใหญ่3ครั้ง ถูกจัดอยู่ในประเภทอธิบายไม่ได้ กลอุบายของนักฆ่าโหดเหี้ยมมาก แต่ทุกอย่างก็แปลกๆ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดในหมู่นั้น ฆาตกรรมนิกายอย่างต่อเนื่องที่ฟุกเกียน X เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 เดือน 9 ปี 2014 ตำบลลองเซียน อำเภออานเค ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อลีวันจูง ได้เชิญไปช่วยในงานแต่งของเพื่อนคนหนึ่ง ก็ไม่ใช่เรื่องอะไรนักหนา แค่แทนเจ้าบ่าวไปดื่มเหล้าอวยพร เหล้าอร่อยมาก โดยเฉพาะที่หมู่บ้านบ่มเหล้าสุดยอดมาก ลีวันจุงเริ่มกินเหล้าตั้งแต่ตอนเที่ยง คืนนั้นไม่มีใครรู้ว่างานจบตอนกี่โมง แต่คงจะดึกมาก เที่ยงวันถัดไป พ่อของลีวันจุงมาเรียกลูกไปกินข้าว แต่เห็นลูกชายยังนอนหลับอยู่ น่าจะเมามาก ยังไงวันนี้ก็ไม่มีงานอะไรจะทำ แกคิดว่าปล่อยให้เขานอนอีกสักหน่อย เมื่อออกไป แกได้กลิ่นอะไรแรงมาก มีรสชาติเค็มๆเบาๆ เขาอาจจะอ้วกบนเตียงหรือเปล่าเนี่ย นึกถึงนี้ แกก็กลับมาเขย่าตัวลูกชาย แต่ว่าลูกชายของแกไม่มีปฏิกิริยาอะไร หลังจากหลายครั้งโดนเขย่า แกเลยรู้สึกใจลอย เกื้อมมือไปยกผ้าห่มออก แล้วเห็นลีวันจุงบนเตียง มีรูใหญ่ 7-8 รูทั่วร่างกาย เลือดไหลออกมา และซึมเปียกหมดเตียง แย่กว่านี้อีก แกค้นพบ และลูกสองคนของลีวันจุงก็ไม่เห็นอยู่ไหนเลย จนถึงครึ่งวันถัดมา ตำรวจได้รับรายงานว่ามีกลิ่นเลือด อยู่ในตู้ ค้นพบเมียและลูกของลีวันจุง ร่างกาย3คนทับซ้อนกันแข็งทื่อเหมือนหิน แม้ว่าจะเป็นชนบทและแม้ว่าอยู่ในคืนมืด แม้จะมีโอกาสหลบหนีมากมาย แต่นักฆ่าลีฝูยังอยู่ที่นั้น และถูกจับกุมในวันที่3 เมื่อถูกจับ เขาดูเหมือนไม่กังวลอะไรเลย แล้วก็แสดงดูถูกเหยียดหยามและยิ้มเยาะ กระบวนการสอบสวนเป็นไปอย่างราบรื่นอย่างไม่น่าเชื่อ ลีฝูรายงานกระบวนการฆาตกรรมทันทีที่เขาเข้าสู่การสอบปากคำ เหมือนกำลังรายงานการแสดงของมัน เรื่องเกิดขึ้นเมื่อลีวันจูง กลับบ้านหลังจากกินเหล้า ประมาณตีหนึ่ง ลีฝูถือมีดแล่หมู เคาะประตูบ้านของลีวันจูง ตอนนั้นลีวันจูงยังไม่ได้นอน ครอบครัว4คนกำลังดูทีวี ได้ยินเสียงเคาะประตูลีวันจุงก็ไปเปิด ยังไม่ทันได้เห็นคนอยู่ข้างนอก แล้วก็ถูกแทงด้วยมีดให้เจ็บปวดถึงตาย ไม่ให้เขามีโอกาสขัดต่อจึงลีฝูดึงมีดออกมาและ ถูกแทงด้วยมีดต่อกัน7ครั้งทำให้ลีวันจุงล้มลงบนเตียง ในขณะนั้นเมียของเขาได้ยินเสียงข้างนอก รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติก็เดินออกมาทันที ไม่คิดว่าจะพบสามีมีเลือดไหลออกมาทั้งตัว และบักปีศาจถือมีดอยู่ในมือ เดินไปเบาๆเข้าหาเธอ เธอหน้าซีดด้วยความกลัวและตะโกนขึ้น แต่เสียงตะโกนนี้ ยิ่งทำให้นักฆ่าลีฝูรู้สึกน่าสนใจมากขึ้น เห็นผู้หญิงและเด็ก2คนกำลังถอยห่างไปข้างหลัง ใบหน้าของมันแสดงออกถึงรอยยิ้มที่น่าเกลียด มันเหมือนสัตว์ป่ากำลังเข้าหาเหยื่ออย่างกระชับ หลังจากที่แทงผู้หญิง ต่อหน้าผู้หญิง มันฆ่าเด็กชายอายุ 12 ปีและเด็กสาวอายุ 6 ปีด้วยมีดเช่นกัน จิตใจและร่างกายถูกกระทำอย่างรุนแรง ผู้หญิงล้มลง ลืมตาก็ถูกกดดันด้วยความเจ็บปวด ลีฝู มันสอดนิ้วมือเข้าไปในเบ้าตาของผู้หญิง จากนั้นดึงดวงตาของเธอออกอย่างแรง เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องของเหยื่อ ลีฝูรู้สึกพึงพอใจอย่างยิ่ง สุดท้ายใช้แรง มันแทงมีดเข้าไปในหัวใจของผู้หญิงด้วยแรงกระแทกของมือ แล้วมันก็รู้สึกอยากทำอะไรบางอย่าง เล่นจิ๊กซอว์ปลอมผู้หญิงและเด็กสองคนไว้ในตู้เสื้อผ้า ก็แปลกดี เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยกระทำผิดกฎหมาย เหยื่อที่ถูกทำร้ายนั้นก็เป็นเมียของลีวันจุง ลีฝูเพิ่งได้ปล่อยออกมาเมื่อ 7 วันที่แล้ว ผู้ชายคนนี้ได้ปฏิบัติตามการประหารคำพิพากษาอย่างเคร่งครัด ก่อนที่จะออกจากคุกลีฝูก็ได้รับการตรวจวินิจฉัยจิตเวชและผู้กระทำความผิด ทั้งหมดมีคุณสมบัติ ดังนั้นตำรวจไม่เข้าใจแรงจูงใจของลีฝูทั้งสิ้นเลย เขาไม่มีความแค้นอะไรกับครอบครัวของหลี่วันจุง ทั้งสามชั่วอายุคนก็ไม่มีความเกลียดชังอะไรต่อกัน การกระทำก่อนหน้านี้กับภรรยาของลีวันจุงก็แค่เป็นชั่วขณะ ทำไมจึงกลายเป็นเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้ เมื่อตำรวจได้ซักถาม ลีฝู ทำไมถึงฆ่าทั้งครอบครัวของลีวันจุง เขามองเงียบ ขอบุหรี่ หลังจากดูดหายใจลึกๆ พูดประโยคที่ไม่เกี่ยวข้อง บางทีสวรรค์อาจมีการกลับชาติมาเกิด แม้ว่าชาตินี้พวกเขาจำผมไม่ได้ แต่ผมยังจำได้ว่าใครเป็นผู้ที่ทำลายครอบครัวของผมอยู่ ชาตินี้ผมต้องจัดการพวกเขา ชาติหน้าผมก็ยังต้องหาพวกเขาให้เจอ จากนั้นเขาก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามเพิ่มเติมจากตำรวจ คำตอบที่ไม่เกี่ยวข้อง แน่นอนว่าตำรวจคิด เขามีปัญหาเรื่องระบบประสาท แต่เขามีการประเมินทางจิตเวชตามปกติไง ไม่มีปัญหาทางจิตเวชหรอก สรุปว่าเพราะอะไร ที่เขาทำแบบนี้ ไม่เข้าใจเลย แต่การซ้ำซาก เป็นเรื่องข้างเคียงของมือฆ่า เราไม่เชื่อ ถ้าถามคนในหมู่บ้านก็จะรู้ ตั้งแต่เด็กๆลีฝูนี้ก็เป็นหมาป่าอย่างหนึ่งแล้ว เด็กๆก็ไม่ปล่อย ผู้สูงอายุก็ไม่รัก บุคลิกภาพคือคนเลว ก่อนที่เขาจะถูกตัดสินจำคุกเขาสาปแช่ง เมื่อไหร่เขาออกจากคุก เขาทำลายครอบครัวของลีวันจุง แต่ตอนนั้นมันก็เป็นเพียงคำขู่โกงลักพาตัว จึงไม่มีใครสนใจ หรือถ้ามีคนสนใจเกี่ยวกับปัญหานี้ มันจะไม่มีเรื่องเกิดขึ้นอย่างนั้น